คราวนี้มาดูเรื่องของความคืบหน้าคดีธัมมชโยเรื่องของการยักยอกทั้งเงินแล้วก็ที่ดิน ซึ่งเป็นคดีที่ยืดเยื้อมานานนะคะ วันนี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็มีการทำหนังสือสอบถามไปที่สำนักพุทธนะคะถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งอาจจะต้องอาบัติปาราชิกตามพระลิขิตสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งเป็นเรื่องที่ยืดเยื้อมานานค่ะ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะคะก็บอกว่าตอนนี้ส่งหนังสือไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศ.เพื่อจะสอบถามถึงการปฏิบัติหน้าที่ของพศ.ตามที่มีการร้องเรียนให้พระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดธรรมกายนั้นต้องอาบัติปาราชิกจากคดียักยอกเงินแล้วก็ที่ดินตามพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราชนั้นก็มีความคืบหน้าอย่างไรและการดำเนินการนั้นเป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องหรือไม่ โดยประเด็นที่ต้องการให้พศ.ตอบมายัง DSI ก็คือการดำเนินการตามพระลิขิตสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งก็มีผลในทางกฎหมายนะคะ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์ก็ระบุบอกว่าตามพระลิขิตกำหนดไว้ 2 ประเด็น ทั้งเรื่องของการอาบัติปาราชิก และเรื่องการคืนทรัพย์สิน ซึ่งคดีทางโลกนั้นก็เคยมีการพิจารณาแล้วนะคะว่ามีความผิดรวมทั้งคดีนี้พศ.ซึ่งเป็นหน่วยงานผู้ร้องต่อกองปราบปรามให้ดำเนินคดีเองด้วย ทั้งนี้จากการประสานกับผู้อำนวยการพศ.ก็ได้รับแจ้งนะคะว่าพศ.นั้นจะตอบกลับ DSI ภายในเดือนนี้นะคะแต่ว่าหากพศ.นั้นยังไม่ดำเนินการใดๆในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็อาจจะมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จึงอยากให้สังคมนั้นรับทราบผลการดำเนินการเพื่อให้สังคมนั้นหายสงสัยแล้วก็เคลือบแคลงนะคะและหากพศ.นั้นตอบมายัง DSI แล้วก็จะมีการเรียกประชุมพนักงานสอบสวนอีกครั้งเมื่อพบว่ามีการชี้มูลความผิดต่อไปค่ะ